สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีสุผู้สุคนนะจ๊ะพี่น้อง พี่น้อง สาวญ้อสิชวนมากินส้มตำจ้า ส้มตำแล้วก็มีตีนไก่ทอดนำจ้ะพี่น้อง <laughs> แล้วก็มีผักจ้ะ อันนี้ผัก ผักอันซื้อมาจากซุปเปอร์จ้ะ จักผักหยังบุ แต่ว่าแซ่บจ้ะพี่น้อง ออกเปรี้ยวๆจ้ะ มีผัก แล้วก็มีผักอันถั่วเขียว ผักหยังบุนี่ สาวญ้อก็บ่จักจ้ะ ซื้อมาได้หลายมื้อแล้วล่ะ <laughs> นี่พี่น้องเบิ่งตีนไก่นี่จ้ะ ตีนไก่ชุบแป้งทอดกรอบๆเลยจ้ะ แล้วก็มีส้มตำนะจ๊ะ อุ้ย เว้าน้ำลายไหลพี่น้อง มาจะมากินนำสาวญ้อ <laughs> จ้า ก่อนสาวญ้อสิกินส้มตำตีนไก่ สาวญ้อก็ขอบคุณเด้อพี่น้องทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเด้อพี่น้องที่เข้ามารับชมช่องสาวญ้อนะจ๊ะ สาวญ้อก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องสุผู้สุคนคือกันจ้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆจ้า เอาอันนี้ลงก่อนพี่น้อง แดดส่อง แดดส่องขนาด <laughs> มาจ้ะพี่น้อง กินสาวญ้อ ขออนุญาตใช้มือนะจ๊ะ มะฮุ่งกรอบๆพี่น้อง มะฮุ่งอ่อนจ้ะ นี่พี่น้อง สีสัน แซ่บพี่น้อง มาจ้ะพี่น้อง มากินนำสาวญ้อ ถ้ามีคนหมู่กินนำยิ่งสิแซ่บกว่านี้จ้ะ แดดขนาดพี่น้อง แล้วแดดส่องขนาด เอานี่ลงอีกก่อน ได้การพี่น้อง อันนี้ออกเปรี้ยวๆพี่น้อง คล้ายๆกับใบนางเลิศบ้านเฮา แต่บ่แม่นจ้ะนี่จ้ะ เนี่ย คล้ายๆใบนางเลิศเนาะ แต่บ่แม่น อันนี้ออกเปรี้ยวๆจ้ะ แต่ก็แซ่บ กินกับตำบักหุ่งเข้ากันเลยขนาด ผัก เพิ่นบอกว่ายอดถั่วเขียวบ่จ้ะ หนูก็บ่รู้เลยพี่น้องเนี่ย แต่ก็แซ่บจ้ะพี่น้องเนี่ย มันบ่ขมนะจ๊ะ ส้มตำกินได้หลายคนแฮ่งแซ่บพี่น้อง ญาติกันกินเนาะ <laughs> ส้มตำหกเนาะ ได้มะเขือเทศซื่อๆ บ่ได้เผ็ดเด้อพี่น้อง สาวญ้อกินเผ็ดบ่ได้จ้ะเดี๋ยวนี้ มันหน่วยอ่อน มันกรอบพี่น้อง แซ่บ ซื้อมาหน่วยหนึ่ง ฮักหน่วยบ่ใหญ่ดอกพี่น้อง ตำได้อยู่สามเทื่อ อันนี้รอบที่สองแล้วจ้ะ แต่ว่าสาวญ้อตำบ่หลายนะจ๊ะพี่น้อง ตำแต่ก็พอกิน เลยได้ตำสามรอบ ยังอีกหน่อยนึงจ้ะ ได้กินอยู่อีกคาบนึงจ้ะ มะละกอแพงจ้ะเดี๋ยวนี้พี่น้อง ผักพี่น้อง ล้าวใส่ ล้าวใส่เลย กินผักกินส้มตำนี่แหละพี่น้อง ของแซ่บบ้านเฮา เนาะ กินไก่ไม่กิน บาเซียน สิสาวกินส้มตำพี่น้อง กำลังแซ่บกับส้มตำจ้ะ <laughs> เหลือแต่มะเขือเทศแล้วจ้ะพี่น้องมัน กินผักเก็บเมื่อจ้ะพี่น้อง เหลือน้อยเดียวหนึ่งผัก แซ่บเป็นไหนจ้ะผัก ล้าวใส่ ล้าวใส่ จนสิหมด สาวญ้อจะกินผักให้มันหมดจ้ะพี่น้อง หมูบ่มีอะ เหลือหน่อยนึง สาวญ้ออยากกินผักให้มันหมดจ้ะ หมดแล้วพี่น้อง นี่ก็หมดละ เหลืออันตีนไก่เนี่ยพี่น้อง มากินตีนไก่นำสาวญ้อเนี่ยจ้ะ พี่น้อง แซ่บจ้ะ สาวญ้อลวกก่อนเด้อพี่น้อง สาวญ้อหมักไว้ประมาณ 3 ชั่วโมงจ้ะ ยังเอามาทอด พี่น้อง แซ่บมาก สาวญ้อใส่พริกนำ พริกบ้านเขาเจ้าเลยพี่น้อง แบบพริกป่นละเอียดขนาดนี้นะพี่น้อง เพิ่มรสชาติให้เผ็ดหน่อยนึง แซ่บจ้ะ พี่น้อง กรอบๆ กินหมดเต็มนี่ละเจ้าแล้วพี่น้อง อิ่มแล้วจ้ะ ตำบักหุ่งก็หมดจานนึงละ
You finish?
No. <laughs> แฟนเพิ่นมาถามแล้วระบบเพิ่นว่า <laughs> เพิ่นสิเข้ามาห้องครัว <laughs> Darling can come say hello. เพิ่นสิมา
สวัสดีครับ
<laughs>
พี่น้อง
บ่เห็นหน้าพี่น้องเลย อิ่มแล้วจ้ะพี่น้อง คลิปนี้จ้าเนาะ ไว้ส่ำนี้เนาะจ้า คลิปหน้านี้ทักทายกันใหม่จ้ะพี่น้อง แซ่บขนาด ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย